เพื่อนห้างหยังกับห้างมิมบ่
มิม
ห้างมิมครับนี่ห้างมิม อู้น้ำหวานห้าง อู้เนาะขาด อันนี้น้ำหีวีเนาะ
น้ำหวานมันติ นั่นโตมัน
น้ำหวานอยู่เรื่อง
หวานๆนี่หัวหน้ามันน่ะ
โอ้หอมเลยกินหอมเลยเนี่ย
ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเหนียวตุ๋ยอยู่เลย
เสียบ
ครับแม่นอยู่ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผม ช่องแล้วแต่สิเฮ็ดไปนะครับ มี แนวเฮ็ดนะครับผม สิว่าที่ไป แหย่ไข่มดแดงนะครับ แต่ตอนนี้จอดพักอยู่นะครับกำลังที่เดินทางไปนะครับผม โดยที่มี พ่อใหญ่เล็กเมื่อแย่นะครับตอนนี้กำลังที่เดินทางไปหาเพิ่นนะครับผม ว่าสิได้ แหย่มดแดงนี่สิได้หลายบ่นะครับวันนี้นะครับ กำลังที่ไปนะครับผมแต่ตอนนี้ขอพักสักแป๊บหนึงนะครับ เดินทางไปเลยนะครับผมเดี๋ยวจังไปพอกันอยู่ ไอ้บ้านพ่อใหญ่เล็กเลยนะครับตอนนี้บ้านพ่อใหญ่เพิ่นหาอยู่สิรินธรนะครับผม ต้องไปหาเพิ่นอยู่สิรินธรนะฮะ ตอนที่ไปแง่อยู่หุ่นนะครับผม เอาครับผมตอนจังไปพอกันอยู่สิรินธรเลยครับครับผมจักครู่ครับผม อันนี้ครับ เมื่อนี้ก็มาหอดเงินพ่อใหญ่เล็กแล้ว เตรียมอุปกรณ์ไปแล้วนะครับ อุปกรณ์หากินของเพิ่นนะครับพ่อใหญ่เล็ก นี่นะครับ กำลังจะเตรียมของนะครับ กำลังจะออกเดินทางนะครับ พ่อใหญ่เล็กมือแง่นะครับ นี่ครับมือแง่จากสิรินธรนะครับ
มีใหม่จักโตล่ะ
ตอนนี้ก็กำลังจะเตรียม รถนะครับ ไปแง่นะครับ ต้องใช้รถตรงนี้นะครับผมเพราะว่า ต้องผู้นึงต้องแบกไม้นะครับผู้นึงต้องแบกไม้อันนี้ เตรียมไม้แบกไปนะครับ อ้าวตอนนี้เขาก็ พร้อมแล้วเขาก็จะ ไปเลยเขาบัดนี้ เอ้ไปเลยครับบัดนี้เอ้ยว่า ต้องแบกไว้ที่ครับ เหี่ยวไปเลยเขา
รอกัน
โอ้ยหมดแดงใส่เปียกพอดีเลย
กัดไหน
เออมันใส่มันกัด เอ้ยโอ้
กัดอะไรตัว
โห โอ้ยกรอบเลยหมดแดงกัดแล้วว่าท่านเด็กไปเงี้ยจะโอ้
ก้อยกันอะไรตัว
ฮะ
ก้อยรถ
ไม่หรอก
ก้อยอย่างรถ
โอ้โห เอาครับไปเรื่อยๆครับ มีเสียงลม เรื่อยๆเลยครับ นี่ครับตอนนี้ก็มาฮอดแล้วก็ทั้งย่างไปนะครับ ย่างลงไปข้างล่างพอดี อยู่ท้ายเขื่อนบ่ อยู่ท้ายเขื่อนครับ มันจะลงไปท้ายเขื่อนมาด้วย
สะพานโดม สะพานโดม
บ่
เขื่อนสิรินธร
ถึกใจนะครับถึกใจกดติดตามด้วยครับเด้อ แหย่ไข่มดแดงครับมื้อนี้ โอ้ย มันคัก <laughs> มือแย่เฮาครับมือแย่เฮา อู้ทางลงไปก็มีโขดหินนะครับ นี่ครับอู้ไข่ไหลเลยครับนี่กำลังแย่เลยครับ
ลองมันก่อนมีใครบ่
นี่ที่ลองเบิ่งครับ อู้หินหยาดแน่นอนเลย อ้าวถึงแล้ว อุ้ยบ่ถึกบ่ถึกจับอีกจับอีกวิ่งวิ่งบ่ถึก นี่ครับอุ้ยตกไปก่อน
ว่ามันจะใครหน่อย
ให้หน่อยวะนะ เบิ่งบ่ทันแล้วครับบ่เห็น <laughs> คันมันหน่อยก็บ่เอาครับออก
ใครว่าท่านยังไง
ที่
ไง
ทานไป คือบ่ คือบ่ เอาอุ้ยหมดหลายๆครับ
มันใครไงตัวจริงมันบ่ถึง
โอ้ยมันตกลงเหรอ ใหญ่อยู่ดิ
ไปยืนอยู่นะ ลองนี้หมด
เอาหมด
ตัวคือมันบ่เข้าสวิง
มันตกให้หัวเลยหมดดิ
เดี๋ยวหามุมใหม่ก่อน มุมแน่นอนเลยสิเขาจริงเนาะ
มาทางลมผิดนะพอยังเด็ก คือบ่
ต้อง
นี่ครับเห็นจังบ่เนาะผู้ชมเห็นมันบ่เนาะ ฝากไลค์ฝากติดตามนะครับเด้อ นี่ครับน่ะมันมีอยู่โอ้ไข่ใหญ่อยู่นั่นน่ะ ไข่ใหญ่อยู่ ตกลงกับพี่ เอา เบิ่งผลงานบัดนี้แง่เฉลี่ย เกาะเกาะเกาะ เกาะเลยครับ อ้าว ถือว่าจะถือว่า
มันไปเล่นลำบากตอนเอาสีเขาบ่ถือมัน
มันดิงาใหม่ทางนี้มันกว้างอยู่เด้นี่ อันนี้แง่เลยบัดครับโอ้ เอา แม่งตกแล้ว อุ้ย ยังไข่มันบ่ตกนี่ เอาวางใส่ครับ นี่ครับ เกลือเดียวครับ ตั้งที่เดินนี่บ่กินเลยนะเอายังมัน เอาไว้มัน โอ้ข้างๆนี่ก็เป็น ท้ายเขื่อนแม่นบ่ครับ
แม่น
ท้ายเขื่อน โอ้ยน้ำใสดีครับ น้ำใสอยู่ครับ คือต้องเทแทงเทก็จังให้มันไตออกเองบ่ครับ
แม่น
นี่ครับหมด
ไว้หมดเลยโอ้ย
ปล่อยไว้บ่มัน
ไปแล้วคือกันที
<laughs> ผู้แย่ก็จิจังซี่แหละครับผู้แย่หมดกัดยาย นี่ ครับ นี่ครับตัวที่ได้กินตัวที่ได้กินนะครับ ที่ก็เจ้าขายโลละจักบาทนะพ่อเล็กโลจักบาทนะ
แล้วที่เกียรติโลละ500
สีเกตโลละ500ครับ
แต่บ้านเฮาเนี่ยบ่ฮู้
บ้านเฮาบ้านหูครับว่าก็เจ้าสิมาหาในโลจักบาทนะครับผู้ใดหูกับคอมเมนต์มาได้ครับเด้อ ผู้ใดหูครับอู้ตัวนี้หมด ไตครับผมสิกัด <laughs> เอา ที่มาเลือกออกที่หนึ่งบ่เอาไปนี่เฮ็ดกันบ่
สักคนก็ได้
โอเค อ่ะ เบิ่ง อันต่อไปครับฟังต่อไป ตอนนี้หมดกัดครับ <laughs> ต้นให้ครับต้นให้ ต้นให้ไทยเคลื่อน โอ้ยหมดกระกัดโอ้ย เนาะ โอ้ย โอ้ยเป็นตัวน้ำเด่นครับพี่ โอ้ยน้ำเขียวอึบลืมเลยครับ
ปกติน้ำจะแห้งกว่านี้เด้
ว่า
พอดีเขื่อนปากมูลเขากักน้ำ
นี่ครับ อย่างเงี้ยไป บังกับบัง ห้างหน่อยๆแม่นว่าดน
ลองฟังที่มีใครวะ สาวอ่อนเขาเลย
<laughs> โตแล้วเจ้าต้องเฝ้าโดดให้มันไปไกลๆแหละ
โอ้ยนี่
อู้ตัวห้างหน่อยๆนี่มี
หลายข้างหน่อย โอ้ยไปมาเหี่ยก่อนวะ
โอ้ยเนาะ <laughs> มันก็มีผู้แย่บ่ขึ้นแล้วผู้แย่
ไปกะเหี่ยก่อนวะ
โอ้ย หลายอยู่เด่น นั่นน่ะ เออ แล้วเขาต้องมาไกลๆแล้ว
เงียก่อนเจ้าของเขาวะ เจ้าของใครจะนั่น
เดี๋ยวของใครแต่งงานครับบ่ได้มาแย่
เบิดแล้วเดี๋ยวนี้
ข้างล่างเลยอันล่างดิ ห้างก็บ่จำเป็นต้องใหญ่แม่นบ่ครับ
บ่จำเป็นต้องใหญ่
น้อยๆนี่นะครับ
แต่ใครว่าทุกหัง
เพิ่นว่าห้างพ่อใหญ่เล็กว่าห้างบ่จำเป็นต้องใหญ่ครับห้างน้อยๆก็ใหญ่ได้เบิด
แต่ที่รู้แย่ว่าเท่านั้นอ่ะ
<laughs>
ห้างน้อยอย่างเงี้ยอย่างว่า
ไม่แง่เนี่ยต้องใหญ่บ่ครับไม่แง่เนี่ย
บ่
ต้อง
สิให้เรียกกันใหญ่กว่านี้หน่อยก็ได้จะบ่อ่อน
ว่า ไม่เดี๋ยวนี้มันน้อยโพดมันอ่อนมันว่า
มันอ่อนไหม
แต่ใหญ่โพดก็สิหนักกันบ่ครับ
นัก
<laughs> ไม่ใหญ่โพดก็สิหนักไปเลย เอา เอานี่ครับ ไปจักห้างแล้วเดี๋ยวนี้ 4-5 ห้างแล้วมัน อ๋อ นี่ ครับ ต้องหลังจากฝนตกจังมื้อนะอาทิตย์หนึ่งบ่
อันสิให้ดีบ่
ครับ
ช่วงมันไข่ดีนี่กลางเดือนมีนาถึงปลายเดือนมีนานี่
กลางเดือนมีนาถึงปลายเดือน
ที่ว่าไข่เต็มที่
ยังไงไหมอีกไหม
ช่วงเมษาก็สิเป็นอีเป่งในบัดนี้
อ๋อ เมษาจะเป็นแม่เป้ง มีนา เบิดเดือนอะไรเงี้ยได้ก็ตอนนี้ก็แย่ได้คือกันปกติ
เนี่ยการจันไข่บ่ทันเต็มที่
อ๋อ
ก็ต้องเป็นบางหม่อง
ครับ
บางจังหวัด ที่สีเกเขาได้ไข่แล้ว
นี่ข้างหน่อยๆนี่ครับ <coughs> โอเค ต่อเบิ่งต่อไปครับเบิ่งต่อไป